เอ๊โยมาทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เอา น้ำเอ่อบ่อน้ำโบราณเอ่ออะไรนะบ่อแก้วค่ะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอ
ค่ะ
อ้าว มีน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหรอ
มีค่ะ
เอาศักดิ์สิทธิ์ยังไงศักดิ์สิทธิ์ยังไง
โอ้โห สารพัดประโยชน์เลยค่ะ
อ๋อโน่นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวจะไปดูประวัตินี่เหรอ
ค่ะ
น้ำบ่อแก้ว
โอ
น้ำบ่อ้แก้ว
นี่มายังไงแบบไหนมันถึงได้มารวมตัวกันอย่างเงี้ยมาจากที่ไหน
เขาบอกว่า อ๋อ มาจากที่พักสงฆ์บ่อน้ำร้อนเจริญธรรมค่ะ
เด้ออ๋อที่อยู่แม่สินสุเม่นเนาะเนาะ
ค่ะ
แล้วมาทำอะไรมาเที่ยวหรือมาทำอะไรวันนี้
อ๋อ มาทำถวายทำโรงทานค่ะ
ถวายทานเจ้าค่ะ
ทำโรงทาน
ที่วัดเขาอินทร์ส้มตำ
อ๋อมาถวายที่อ๋อที่มีพระเข้ามาสอบมาเรียนเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้อนุโมทนาสาธุด้วยเด้อ
สาธุ
แล้วก็สุดท้ายก็มาเอาน้ำไป เอาเอาไปทำอะไรเนี่ย
เป็นสิริมงคลกับให้กับบ้านค่ะ
เหรออ่ะ
ไปไล่ไล่สิ่งไม่ดีออกไปค่ะ
เอาเหรอเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อประวัติเขาอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวดูดิดูประวัติ
พระราชพิธีบรมราชาเอ่อราชาภิเษกในบรมในพระบาทสมเด็จพระเจ้า
เนี่ยพระบรมราชาภิเษกนะเห็นไหม พระบรมราชาภิเษก นะ ตั้งแต่ นะ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกก็มาเอาน้ำที่นี่นะ เนี่ย แล้วก็ พระปกเกล้านะรัชกาลที่เจ็ดก็มาเอาน้ำที่นี่ ราชพิธี บรมราชาภิเษกนะ ในหลวงรัชกาลที่เก้า เราก็มาเอาที่นี่สองสี่เก้าสาม นะแปดสิบพรรษาในหลวงนะเห็นไหม นะ ก็มาเอาที่นี่ นะ ครบเจ็ดรอบ โอ้มีความสำคัญอย่างมากเลย นะ แม้แต่ บรมราชาภิเษก เอ่อรัชกาลที่สิบ นั่นก็มาเอาน้ำที่นี่ นะครบหกหกรอบ นะของรัชกาลที่สิบ เมื่อเนี่ยยี่สิบแปดกรกฎาคม นะ ก็ยังมาเอาน้ำที่นี่เลย โอ้ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อแก้วเป็นมงคลอย่างยิ่งนะเป็นมงคลอย่างยิ่งเลย นะเดี๋ยวเราจะมาดู บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะอยู่ที่วัดเขาอินทร์ นะ ที่ศรีสัชนาลัย นะ อำเภอศรีสัชนาลัยเนี่ยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะวัดเขาอินทร์ เป็นวัดป่าเนี่ยเนื้อที่ที่นี่เป็นร้อยร้อยไร่ไร่เลย วันนี้เขามีการอบรมเนี่ย อบรม พระนวกะที่จะสอบนักธรรม อ่าก็ถือว่าวันนี้ถือว่าเป็นมงคลที่เรามีโอกาสได้ มาเอ่อ รับน้ำศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวก็จะเอา น้ำศักดิ์สิทธิ์ใส่ขวด ไปประพรมที่พักสงฆ์บ่อน้ำร้อนเจริญธรรมด้วยเดี๋ยวว่าแล้วก็เป็น จะเป็นน้ำพระพุทธมนต์เวลาเจริญพระพุทธมนต์ นะ ก็จะเอาไปด้วย นี่เป็นศาลาการเปรียญเก่าวัด
พศสิบได้ไหม
โอ
พ้ศสิบได้ไหม
สูงเลย ขึ้นไปไม่ไหวไม่ไหว นั่น เอาวันนี้เอาถือว่าแค่นี้แล้วกันนะ เนี่ย ก็ขอให้เจริญพรแก่สาธุชนทั้งหลายที่ติดตามทางช่อง luangpor sorn
อันเนี้ย
ทุกคนทุกท่านนะท่านมีทุกข์ให้พ้นจากทุกข์สุขแล้วก็สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทั่วทั่วทุกตัวตนทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ
อันเนี้ย เหมือนปลาไหลเผือก เนี่ยต้นเนี้ยเหมือนปลาไหล
ขอความสุขความเจริญในธรรมแก่ผู้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ